ค่ะชื่อนีนะคะ สุพนีชูหนูค่ะนีเชื่อเลยว่าสาวๆหลายๆคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสิวบริเวณหลังใช่ไหมคะ บอกเลยว่าสาวๆหลายคนเนี่ยหมดความมั่นใจไปเลยกับการใส่เสื้อผ้านะคะ วันนี้นีก็เลยหยิบยกวิธีการรักษาสิวบริเวณแผ่นหลังมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปฟังสาเหตุที่ว่าทำให้เกิดสิวบริเวณหลังกันก่อนดีกว่าค่ะนะคะ สาเหตุเลยข้อที่หนึ่งนะคะ เกิดจากพันธุกรรมนะคะ หรืออันที่สองนะคะ เกิดจากการกินยา เช่นยารักษาโรคนะคะ การข้อที่สาม การกินอาหารไขมันหรือว่า อาหารที่มีรสหวานมากเกินไปนั่นเองนะคะ หรือไม่ก็ข้อที่สี่เกิดจากฮอร์โมนนะคะ ปรับสมดุลไม่สมดุลกันนั่นเองนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดมาจากคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ฮอร์โมนมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือไม่ก็ช่วงที่ว่าเรามีประจำเดือนมีรอบเดือนนั่นเองนะคะ ทำให้ประจำเดือนเปลี่ยนไปนะคะ อาจทำให้ฮอร์โมนเราปรับเปลี่ยนไป มันก็จะเกิดปัญหาสิวขึ้นได้เช่นกันนะคะ ข้อที่ห้าเลยนะคะ เกิดมาจากความเครียด แต่เขาบอกว่าความเครียดเนี้ยเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เกิดสิว ซึ่งปัจจัยตัวเนี้ยพอเราเกิดความเครียดปุ๊บเนี่ยฮอร์โมนเรามันเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็ข้อที่หกเลยนะคะ เกิดจากเหงื่อที่เกิดจากการออกกำลังกายหรือว่าการที่เราใส่เสื้อผ้าที่ว่ามัน อับจนเกินไปนะคะ ไม่มีช่องระบายอากาศที่ไม่ดีก็ทำให้เกิดสิวได้เช่นกัน
สิวมี หก ลักษณะด้วยกันนะคะ ข้อหนึ่งเลยก็คือสิวหัวขาวเกิดจากการอุดตันของรูขุมขนนะคะ ข้อสอง สิวหัวดำเกิดจากการอุดตันของรูขุมขนเช่นกัน ข้อสาม สิวอักเสบแบบตุ่มนูนแดงนะคะ เกิดจากการอักเสบของสิวอุดตันนะคะ ข้อที่สี่ สิวอักเสบแบบหัวหนองมีลักษณะเป็นหัวหนองสีขาวหรือว่าสีเหลืองนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า สิวอักเสบแบบแดงลึกนะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะแบบก้อนใหญ่แข็งอักเสบนะคะ ต่อไปข้อที่หกเลย สิวหัวช้างหรือว่าหัวซีดนั่นเองนะคะ มีลักษณะใหญ่เป็นก้อนนะคะ แล้วก็มีลักษณะการอักเสบนะคะ ลองดูนะคะว่าเราเป็นสิวแบบไหนกันบ้าง วิธีดูแลตัวเองจากภายนอกนะคะ ข้อหนึ่งเลยอาบน้ำตอนที่มีเหงื่อมากๆ เช่นหลังจากการออกกำลังกายนะคะ เพื่อชำระสิ่งสกปรกหรือว่าสิ่งอุดตันของรูขุมขนนั่นเองนะคะ ข้อสอง สครับผิวเป็นประจำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ข้อสาม ใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี ข้อสี่ เลือกใช้ครีมที่มีลักษณะ oil free ไม่มีซิลิโคนนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิวได้นะคะ ข้อที่ห้าเลยดูแล ทำความสะอาดเส้นผมอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าเส้นผมเราสกปรกไปโดนหลังก็ทำให้เกิดสิวได้เช่นกันนะคะ ข้อที่หก นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ข้อที่เจ็ด ทำความสะอาดที่นอนให้สะอาดอยู่เสมอ ไอ้นี่สำคัญเลยนะคะ นี่แนะนำเลยว่าอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์ต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนปลอกหมอนหนึ่งครั้งนะคะ มิฉะนั้นแล้วความสกปรกหรือว่าเหงื่อไปติดอยู่ที่ผ้าปูที่นอนทำให้เกิดแบคทีเรีย แล้วทำให้เกิดสิวนั่นเอง
สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะคะ ก็นีขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้นีด้วยละกันนะคะสำหรับคลิปหน้านี้จะมีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไร หรือว่าเคล็ดลับอะไรมาบอกกันอีก ก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ